ฮัลโหล สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกคนเลยเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องล่าสไตล์ชาวลาวคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มาเข้าครัวกันคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ น้องหล้าว่าสิมาเฮ็ดอ่าก้อยเป็ดเนาะทุกคน ก้อยเป็ดต้มเป็ดเนาะทุกคน แต่ว่าตอนนี้น้องหล้าก็กำลังสิมานึ่งข้าวอยู่เนาะทุกคนเนาะ ทางหลังก็นึ่งข้าวอยู่เนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้น้องหล้าก็ว่าสิมาก้อยเป็ดทุกคนเนาะ ก้อยเป็ดแล้วก็สิมาต้มเป็ดนำเนาะทุกคนเนาะ อ่า เป็ดก็ซึ่งแบบว่ามื้อวานนี้ตากล้องเพิ่นเมื่อบ้านเนาะ คือน้องหลาเว้าทุกคน เพิ่นก็เลยเอาเป็ดมาตัวหนึ่งทุกคน น้องหลาก็เลยว่าสิมาทำเมนูก้อยเป็ดนะจ๊ะทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็เฮาก็สิมา ก้อยเป็ดกินยามแลงทุกคน ปกติก็สิกินยามเพลพุ่นทุกคน แต่ว่าน้องหลาบ่ว่างเนาะ ก็เลยสิมาเฮ็ดกินแลงเอานะทุกคน ซึ่งเฮาก็ คั่วเป็ดอีหยังเป็นที่เรียบร้อยทุกคน น้องหลาก็ ตอนนี้ก็มีแต่สิซอยซี้นเท่านั้นทุกคน น้องหลาก็คั่วเป็ดมื้อเช้าทุกคนเนาะ ทั้งคั่วเป็ดและก็ ลกคนอีหยังเป็นที่เรียบร้อย น้องหลาก็เฮ็ดเป็นชิ้นเป็นตอนหมดแหละทุกคนเนาะ น้องหลาก็ลอกหนังบ่อีหยังบ่ ยังแต่สิตัดกระดูกเนาะ สิตัดตอนเป็นตอนแล้วก็สิต้มน้ำแล้วก็สิซอยซี้นเป็ดนำทุกคนเนาะ ซึ่งสูตรของน้องหลามื้อนี้น้องหลาก็สิบ่ปิ้งสิบ่ต้มทุกคน น้องหลาสิซอยสิซอยแล้วก็สิไปคั่วเนาะทุกคนเนาะ แบบเฮาเฮ็ดแบบลักษณะคือกันกับเฮาสิเฮ็ดเลือดแปลงเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าบ่แม่นเลือดแปลงน้องหลาสิมาเฮ็ดก้อยนะทุกคน มื้อนี้เฮาก็สิมาซอยเนาะ สิมาซอยแล้วหักจั่งสิคั่วเนาะ ซอยเทิงเอ็นทอยทั้งหนังนะทุกคนเนาะ เฮาซอยเบิดทุกอย่างเนาะ เฮาซอยซอยแล้วเฮาจั่งสิไปคั่วเนาะทุกคน คั่วเฮาก็สิมาใส่เครื่องนัวเครื่องหยังเบิดทุกอันทุกแนว เฮ็ดคือกับเฮาสิมาเฮ็ดเลือดแปลงทุกคนเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เฮาก็สิมาอ่าก้อยเป็ดกันทุกคน เดี๋ยวเฮาก็นึ่งข้าวแล้วกันทุกคนเนาะ เฮาจั่งสิมาทำการ ต้มกระดูกเป็ด แต่ว่าตอนนี้เฮาก็สิมาทำการซอยซี้นก่อนนะทุกคนเนาะ เพื่อเป็นบ่เป็นการเสียเวลาของเรานั่นเองทุกคน อ่าโอเคกันเลย เฮาก็มา เบิ่งสูตรน้องหลากันเลยทุกคนเนาะ ไผที่ว่าเฮ็ดก้อยเป็ดบ่เป็นก็มาเฮ็ดตามสูตรน้องหลาได้เลยนะทุกคนเนาะ รับรองว่าแซ่บหลายทุกคน ไปเบิ่งนำกัน ก่อนอื่นเฮาก็สิมาซอยซี้นเป็ดเนาะทุกคน อันนี้ก็คือ ซี้นเป็ดที่น้องหลาไปอันนั้นเนาะทุกคนเนาะ ไปแช่ไว้ เพราะว่าน้องหลาคั่วเป็ดตั้งแต่เช้านะทุกคน คั่วไว้เนาะ อันนี้เฮามีแต่ว่าเฮาสิมาซอย อันนี้ก็จะเป็นซี้นเนาะทุกคนเนาะ นี่ก็เป็นส่วนกระดูกมันเนาะ เฮาสิมาซอยซี้นมันไว้ก่อน ส่วนกระดูกเฮาก็สิบัดเขามันสุกเฮาจั่งสิอันนี้นะทุกคน ขออนุญาตภาพทางหลังเด้อทุกคนเอ๋ย เนาะทุกคนเฮาสิมาซอยซี้นเนาะ ซอยซี้นเป็ดซี้นหยังทุกคน เพราะว่าน้องหล่ะลอกหนังไปเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่มีแต่เฮาสิมาซอยอย่างเดียวมื้อนี้ทุกคน เดี๋ยวเฮาก็สิมาตั้งดีๆก่อนเดี๋ยวมันสิคว่ำ เฮาก็สิมาทำการซอยซี้นเป็ดกันเลยเนาะทุกคนเนาะมามาเบิ่งวิธีของน้องหลาเลยทุกคน น้องหลาก็สิมาเฮ็ดคล้ายคืออ่ากับที่เฮาอันนั้นแหละ กับเฮาสิมาเฮ็ดเลือดแป้งเนาะทุกคน แต่ว่าการเฮ็ดก้อยเฮาก็สิซอยให้มันน้อยๆทุกคนเนาะบ่ให้ตอนมันใหญ่นะจ๊ะทุกคน ซอยเป็นตอนเป็นอันนี้แหละทุกคนแบบว่าเฮาสิเฮ็ดเลือดแป้งนั่นล่ะจ้า ซอยๆนะทุกคนเนาะหลังจากเฮาซอยแล้วเฮาก็จั่งสิไปอันนี้เนาะจั่งสิไปคั่วทุกคนคั่วน้องหลาก็สิใส่เครื่องนัวเครื่องหยังใส่ลงไปเบิดเนาะทุกคนเนาะมันจั่งสิหอม แล้วเราก็สิมาเอาะปลาแดกทุกคนเอาะปลาแดกแล้วก็เฮาก็สิปรุงบัดนั้นเนาะบัดนั้นจั่งเบิ่งนำกันทุกคนว่าวิธีปรุงเราต้องใส่หยังแหน่ทุกคน แต่ว่าตอนนี้เราก็สิมาซอยซี้นเป็ดก่อนเนาะทุกคนเนาะซอยซี้นซอยหนังซอยเบิดทุกอย่างซอยฮอดไตพู้นล่ะพี่น้องเอ้ย ซอยฮอดไตเป็ดพู้นล่ะทุกคน หลังจากนั้นเราจั่งบัดข้าวเรามันสุกแล้วเนาะเราจั่งสิมานี่เราจั่งสิมาอ่าค้างหม้อต้มกระดูกเป็ดทุกคนเนาะวันนี้น้องหลาสิมาเฮ็ดก้อยเป็ดสู่ทุกคนเบิ่งเด้อซอยเป็ดก่อนทุกคนวันนี้เราก็สิมาซอยก่อนเนาะซอยแบบนี้ทุกคนซอยไปเรื่อยๆเนาะซอยจนแบบมันอันนี้แหละซอยจนมันเบิดทุกอันทุกแนวเนาะเราสิใส่หยังลงไปเราก็ซอยเบิดทุกอันทุกแนวทุกคน แต่ว่าก่อนอื่นเราก็สิมาซอยซี้นนี่แหละเบิ่งคนเฮ็ดก็คือสิตั้งใจขนาดเนาะทุกคนเนาะตั้งใจเฮ็ดกินเนาะทุกคนโอเคทุกคนตอนนี้เราก็ซอยซี้นเป็ดเป็นที่เรียบร้อยเนาะอันนี้ก็คือเฮาซอยเฮาซอยเฮาสิไปคั่วเนาะทุกคนเนาะเฮ็ดแบบเดียวกันกับเฮาสิเฮ็ดเลือดแป้งแหละทุกคนเอ้ยนี่เนาะประมาณเป็ดตัวหนึ่งเต็มจานพอดีทุกคนเนาะซี้นมันบ่หลายทุกคนเป็ดจ้อยๆนะนี่ก็คือแบบกระโค้งแบบโค้งกระดูกอิหยังทุกคนเนาะมีปีกมีโค้งขาแล้วก็มีโครงมีกระดูกขาอิหยังประมาณนี้มีตีนมีหัวหมดอันทุกแนวทุกคนอยู่ในนี้แหละทุกคนเฮาก็กำลังสิอันนี้ส่วนอันนี้เฮาก็สิไปต้มเนาะทุกคนเนาะต้มเป็ดเนาะส่วนกระดูกของมันส่วนซี้นเฮาก็สิไปคั่วเฮ็ดก้อยทุกคนตอนนี้เฮาก็กำลังค้างหม้อแล้วทุกคนเนาะใช้เวลาซอยซี้นก็โอ้โหเป็นเวลาโดนเติบทุกคนซึ่งเฮาก็ตัดตอนเป็ดเป็นที่เรียบร้อยเนาะแต่ว่าน้องหลาบ่ได้ถ่ายสู่ทุกคนเบิ่งเนาะทุกคนเดี๋ยวต่อไปเฮาก็ถ้าว่าอ่าเฮาต้มต้มต้มสุกก่อนเนาะต้มสุกก่อนเฮาจังสิมาคั่วซี้นทุกคนเนาะเดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งวิธีการใส่อิหยังแหน่ในต้มของต้มเป็ดนะทุกคนเนาะในหม้อต้มเป็ดของเฮาเนาะทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยอันนี้ก็คือหม้อที่เฮาสิมาต้มเป็ดทุกคนโอ้โหทานยังบ่ทันเหืองเทื่อทุกคนและนี่เฮาก็จะมีการใส่ข้าวกับข้าวสิงไข่เนาะทุกคนเนาะถ้าน้ำมันอันนี้แล้วเฮาจังสิใส่ขะนอใส่เกลือเป็นนัวหยังแหละประมาณนี้ทุกคนแล้วก็เฮาสิไปเก็บใบอันนั้นอ่าใบมะขามทุกคนเพราะว่าเฮาบ่มีมะขามเนาะคันมีมะขามเฮาก็ใส่มะขามลงไปก็ได้ทุกคนเนาะแต่ว่าเฮาสิเอาใบมันใส่อันนี้ก็คือ กันเฮาสิมาต้มกระดูกเป็ดอยู่นี่ทุกคนเนาะต้มกระดูกเป็ดเนาะแกงเป็ดนั่นเองทุกคนหลังหลังจากเฮาเฮ็ดสุกแล้วเฮาจั่งสิมาคั่วซี้นเป็ดแล้วก็สิมาก้อยกันเลยทุกคนเนาะแล้วก็เฮาก็สิมากินข้าวนำกันเลย โอเคทุกคนตอนนี้น้ำของเฮาก็ฟดเป็นที่เรียบร้อยเนาะเฮาก็สิเอาอ่าโครงเป็ดหรือว่ากระดูกเป็ดลงลงลงในหม้อเลยเนาะลงใส่หม้อเลย ทุกคนรอท่าต้มเป็ดสุกทุกคนจ้าต้มเป็ดสุกแล้วเฮาจั่งสิอันนี้เนาะเฮาจั่งสิมาคั่วก้อยของเฮาจั่งสิมีก้อยอันนั้นหั้นนะเฮาจั่งสิมาคั่วซี้นเฮาสิมาก้อยนะทุกคนเนาะอันนี้ก็คือเฮากำลังสิต้มเป็ดเนาะกำลังต้มเป็ดอยู่ทุกคนกำลังเอาเป็ดลงเมื่อกี้นี่ล่ะนี่ก็สิประมาณนี้ทุกคนมืดค่ำพอดีกึกทุกคนเอ๋ยน้องลาวาเฮ็ดเคนแต่เว้นแต่เวียงทุกคนมันกะพอดีมืดพอดีค่ำเลยเนาะทุกคนเนาะโอ้โหในหม้อต้มของเฮาก็จะมีหัวสิงคอกสิงไข่นะทุกคนตอนนี้น้องลากะเอาอันนั้นใส่ข้าวแล้วก็หัวสิงไข่ลงไปน้ำทุกคนเนาะแล้วก็เฮาใส่รสดีหรือว่าขนมอิหยังแหละแล้วก็ใส่ผงชูรสใส่เกลือหน่อยนึงทุกคนเนาะนี่เราก็ทาให้มันสุกบาดเดียวแล้วเฮาจึงสิซีมทุกคนแล้วก็สิมาคั่วซี้นแล้วก็สิมาก้อยตอนท้ายเนาะทุกคนเนาะจบจบเวทีตอนเฮาก้อยอันนั้นแหละ ตอนเฮาก้อยเนี่ยทุกคนเนาะและหลังจากเฮาต้มเป็ดแล้วน้องหลาก็สิเอาซี้นไปอันนั้นไปคั่วทุกคนแล้วหลังเฮาคั่วแล้วเฮาจั่งสิมาอ่าปรุงอีกอิหยังอย่างอีกแหละลงไปทุกคนเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเลยเนาะโอเคทุกคนตอนนี้ต้มเป็ดของเฮาก็เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเฮาสิมาคั่วเลยทุกคนโอเคทุกคนตอนนี้เฮาก็ทำการคั่วก่อนเนาะทุกคนเนาะโอ้โหทุกคนจ้ะเราสิมาทำการคั่วเนาะทุกคนหลังเฮาคั่วแล้วมันสุกแล้วเฮาจั่งสิมาใส่กระซามหรือว่าใส่อันนี้เฮาจั่งสิมาปรุงรสชาติเนาะทุกคนเฮาสิมาสิใส่ข้าวคอข้าวคั่วอ่าแป้งนอกแป้งนัวอิหยังปลาดอกปลาแดกเนาะทุกคนเนาะแล้วก็มักพอมักเผ็ดลงไปหัวหอมหัวหอมอีกทุกคนก็ตอนนี้เฮาก็สิทำการคั่วก่อนเนาะนี่คือการคั่วเป็ดของเฮาทุกคนเพราะน้องหลาเฮ็ดอ่าก้อยเป็ดแบบเดียวกันกับน้องหลาสิมาเฮ็ดอันนั้นเนาะเกี่ยวกับอ่าเฮ็ดอ่าเลือดแป้งทุกคนแต่ว่าอันนี้เป็นก้อยเป็ดทุกคนเด้อบ่แม่นเลือดแป้งเด้อแต่ว่าน้องหลาสิเฮ็ดสูตรเดียวกันเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวน้องหลาก็สิเอาแต่ว่าสูตรที่เฮาเฮ็ดก้อยเฮาก็สิบ่เอาใส่ในที่ตอนที่เฮาคั่วทุกคนเฮาสิใส่ตอนที่เฮาสิปรุงบาดเดียวกันเนาะเฮาสิใส่แป้งนัวบ่หรือว่าปลาดอกปลาแดกแล้วก็มะขอมักเผ็ดอิหยังประมาณนี้ทุกคนเฮาสิใส่ตอนว่าเฮาสิปรุงเนาะตอนเฮาปรุงนะทุกคนเฮาจั่งสิใส่ตอนเฮาคั่วเฮาบ่ใส่เนาะบ่คือเฮาเฮ็ดเลือดแป้งเนาะคันเฮ็ดเลือดแป้งเฮาก็สิใส่มักพอมักเผ็ดลงไปเลยแล้วก็แป้งนอกแป้งนัวอิหยังเราบ่ดีเฮาก็ใส่แม่มันลงไปทุกคนเนาะอันนี้แต่ว่าเฮาเฮ็ดก้อยเป็ดมันจะแตกต่างกันบ่นี้ทุกคนเดี๋ยวเฮาก็ไปเบิ่งนำกันเลยเนาะว่าต่อไปเฮาสิเฮ็ดจั่งใดโอเคทุกคนตอนนี้น้องหลาก็คั่วซี้นเป็นที่เรียบร้อยเนาะกำลังปรุงใหม่ๆทุกคนตอนนี้น้องหลาก็กำลังสิมาปรุงเลยเนาะทุกคนเนาะปรุงแบบร้อนๆเลยจ้ะทุกคนซี้นมันน้อยเดียวเองทุกคนเอามาเบิ่งเครื่องปรุงกันเลย จะมีหัวหอมแล้วก็ หมักนาวแล้วก็หมักเผ็ดดิบทุกคนแล้วก็มีผงชูรสแล้วก็มี อ่าผักหอมผักหอมห่อเนาะผักหอมห่อแล้วก็มีข้าวคั่วแล้วก็มามีหมักเผ็ดอ่า อันนี้เนาะหมักเผ็ดบดหรือว่าหมักเผ็ดแห้งแนวเราตำแรกๆอันนี้ก็คือน้ำปลาแดกของเราทุกคน ก่อนอื่นหมดน้องหลาก็สิมาใส่ โอเคทุกคนพร้อมปรุงเลยเนาะทุกคนเนาะก่อนอื่นน้องหลาก็สิใส่ผงชูรสลงไปก่อนทุกคน นี่เนาะ ใส่ผงชูรสลงไปแล้วแต่ผู้มักเด้อมักหลายใส่หลายมักน้อยใส่น้อยทุกคน โอเค หลังจากนั้นเราจังสิใส่ข้าวคั่วเนาะ นี่ข้าวคั่วของเราทุกคนข้าวคั่วดำเด้อ เป็นข้าวคั่วดำแบบเดียวกันกับข้าวก้อยปลาเนาะทุกคนเนาะ ใส่ข้าวคั่วหลายๆมันจังสิหอมทุกคน โอเค หลังจากนั้นเราก็เอามักเผ็ดดิบลงเอ้ยมักเผ็ดแห้งลงไปมักเผ็ดที่เราตำมักเผ็ดบดเนาะทุกคน ใส่พอประมาณเด้อบ่ใส่เผ็ดหลายเนาะ โอเค หลังจากนั้นเราจังสิมาบีบมักนาว ทุกคนมักนาวมักนาวเราก็ปาดไว้เป็นที่เรียบร้อยเนาะเราก็สิมาบีบ บีบมักนาวลงไป ก้อยเป็ดก็สิประมาณนี้นะทุกคนเนาะมันแตกต่างกันจากข้าวเฮ็ดเลือดแป้งเนาะทุกคน อ่ะบีบก่อนจักหน่อยทุกคนเนาะยานมันบ่ส้ม มันบ่แซ่บเนาะ โอเค หลังจากนั้นเราก็สิเอา ปลาแดกที่เราเอาะเนาะทุกคนเนาะปลาแดกที่เราเอาะลงไปทุกคน อ่าหลังจากนั้นเราก็จะสิมาคนเนาะทุกคน มื้อนี้น้องหลาก็สิคนแขนเดียวทุกคน <laughs> สิมาคนประมาณนี้นะทุกคนเนาะ เสียงก็สิดังมาล่องก้องแก้งแน่ เบิ่งแบบข้าวคั่วน่าจะบ่อันนี้ปานใดทุกคนเราก็สิใส่ข้าวคั่วกับมังเผ็ดลงไปอีกเติมจักหน่อยเนาะ จ้า หน้าตาก็สิประมาณนี้เดี๋ยวซีมก่อนพี่น้อง อือหือข้าวคั่วยังทันได้ ใส่ข้าวคั่วลงไปเนาะทุกคนเนาะ ใส่ลงไป ใส่หมักเผ็ดอีกลงไปมันยังบ่เผ็ดเทื่อพี่น้อง หมักแบบเผ็ดแน่ว่าซ่าน แล้วก็สิใส่ผงชูรสลงไปอีกจักหน่อยทุกคน มันยังบ่ทันนัวเนาะ ประมาณนี้แล้วก็เราก็สิบีบมะนาวเติมจักหน่อย เพราะมันยังบ่ทันสม โอเค ประมาณนี้เลยทุกคนการก้อยเป็ดของเฮามื้อนี้กันเนาะ แล้วต่อไปเฮาก็สิเอาปลาแดกลงไปจักหน่อยทุกคนมันยังบ่ทันพอเนาะมันทันบ่นัว โอเคแล้วก็มาคนอีกรอบสองทุกคน หน้าตาก็สิได้ประมาณนี้ แต่มันก็หอมหอมทุกคนมันหอมแบบข้าวคั่วมันหอมหลาย ตำหูดังจึกๆโลดเนาะ ข้าวคั่วหอมแฮงตำหูดังจึกๆว่าซั่นแล้วเราก็ใส่พวกนี้ลงไปเนาะ มักพอกมักเผ็ด อ้าวพี่น้องต้องมีการเคาะ ก็มีใส่ผักลงไป ใส่หลายๆ ใส่หลายๆเลยแล้วเราก็คนเลยเนาะทุกคนโอ้โหดูหน้าตามันก็ดีแล้วเนาะ เวลาเราใส่ผักหอมลงไปหน้าตามันโคตรดีเลยพี่น้อง แต่ว่าความหอมโอ้โหตำหูดำจึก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 เลยเนาะมันตำใส่หูดังของเรานี่แหละ หอมหอมข้าวคั่วหอมแฮงเด้อ โอเคเท่านี้ละพี่น้องก้อยเป็ดของเราก็เป็นที่เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวก้อยเป็ดของเราก็พร้อมเสิร์ฟพร้อมกินแล้วจ้าเดี๋ยวไปกินนำกันเลยเนาะ โอเคทุกคนตอนนี้ก็ต้มเป็ดของเรากับก้อยเป็ดของเราก็เป็นที่เรียบร้อยเนาะพร้อมเสิร์ฟพร้อมกินเลยจ้านี่ก้อยเป็ดของเราเนาะอุ้ยแซ่บแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะเห็นรสเห็นหน้าตาจังซี่ก็รับรองว่ารสชาติโอ้โหแซ่บหลายพี่น้องอันนี้ก็คือแจ่วเนาะพี่น้องนี่ก็คือต้มเป็ดต้มหัวต้มหางมันพี่น้องต้มปลาดุกกระเดียวมันอยู่หั่นละพี่น้องโอเควันนี้เราก็มากินข้าวนำกันเลยเด้อมาพี่น้องกินข้าวนำกันเลย โอเคทุกคนนี่เนาะพี่น้องก้อยเป็ดของเราก็เป็นที่เรียบร้อยกับต้มเป็ดโอ้ยลืมติบข้าวพี่น้องเอ๊ะแป๊บนึงไปเอากระติบข้าวก่อน โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้กับก้อยเป็ดกับต้มเป็ดของเราก็เป็นที่เรียบร้อยเนาะอันนี้ก็คือก้อยเป็ดพี่น้องเอ้ย นี่ก็คือข้าวฮ้อนๆเนาะกินคู่กันพี่น้อง ไผว่าปนกบแสบมันก็บ่ได้ท้อหรอกก้อยเป็ดดอกว่าพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็คือแจ่วของเราเด้อ มาพี่น้องกินข้าวนำกันเลยกินข้าวแลงเนาะพี่น้องเนาะดึกแฮงและจนละเจ็ดโมงเนาะ อืม แต่ว่าเฮาบ่มีผักพี่น้องขาดผักเนาะ <laughs> ฮ้อน โอ้โห เอาไปหากินแบบของสดๆฮ้อนๆเนี่ยอู้สุดยอดหลายพี่น้องแซ่บแฮงนี่ก็คือก้อยเป็ดของเฮาเด้อ อืม แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย แซ่บกว่านี้ก็บ่มีอีกแล้ว โดนเทื่อจังสิมากินพี่น้อง จังสิได้กินก้อยเป็ดเนาะพี่น้องเอ้ย อือหือ หัวเป็ดพี่น้อง กินหัวเป็ดสลัดเขาว่า เฮ้ยบ่แม่นแล้วหัวปลาจังสลัดเนาะ กำลังปรุงจาก จากอันนั้นพี่น้องจากไฟเลยร้อนๆเลย อืมแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย โดนๆเทื่อเนาะที่จะมากินก้อยเป็ดต้มเป็ดจังซี่โอ้ยพี่น้อง ตั้งแต่ โดนเลยเนาะพี่น้องเป็นเดือนสองเดือนเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อไผยังบ่ทันกินข้าวแลงมากินข้าวกับน้องหลาเด้อมื้อนี้น้องหลากินต้มเป็ดกับก้อยเป็ดเพื่อพี่น้องทุกคนเลยเนาะแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย อืมมีตีนเป็ดมีหัวเป็ดพี่น้องอันนี้คือตีนมันพี่น้องเอ้ย เพราะว่าน้องหลาแฮนบ่ได้เด้อทุกคน แฮนบ่ได้เนาะเจ็บแข้วหลายพี่น้อง ได้ได้ซดน้ำก็ดีแล้วพี่น้องจ้า อืม จะได้เฮาบ่มีผักเนาะพี่น้องเอ้ย อืม ครับ สดหอนๆแซ่บแซ่บพี่น้องน้องหลามักแฮง สุดยอด โอเคพี่น้องมื้อนี้น้องหลากา สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะสำหรับคลิปวันนี้น้องหลากามาทำการเมนูก้อยเป็ดแล้วก็ต้มเป็ดเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็พร้อมกันมากินข้าวแลงนำกันพี่น้องสำหรับมื้อนี้น้องหลากาสิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อน้องหลาสิขอตัวไปกินข้าวก่อนบ๊ายบาย